สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เช้ามาก็เลิกแล้ว แพท ณปภา ประกาศโสดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองที่มีหนุ่มๆคอยจับจ้องกันเป็นจำนวนมาก และยังเป็นที่จับตามองอยู่ตลอดสำหรับเรื่องความรักของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แพท ณปภา โดยเฉพาะกับนักร้องหนุ่ม รุ่นน้อง ปอ อันนบ ที่ช่วงหลังดูมีกระแสจิ้น กระแสเชียร์หนักมาก ซึ่งทั้งแพทและปอเองยังมีคำตอบให้แฟนๆ ชาวโซเชียลแบบคลุมเครือไม่ชัดเจน หลังนักแสดงสาวแพทออกมาโพสต์ภาพคู่แนบชิดกับนายตำรวจหนุ่มสุดหล่อลงใน ไอ จี Story ในวันลอยกระทงที่ผ่านมา ขณะที่ทางด้านฝ่ายชายเองก็โพสต์ภาพคู่ลงใน ไอ จี Story เช่นกัน และนอกจากนี้ยังมีภาพที่น้องเรซซิ่งหอมแก้มอีกต่างหาก แต่ล่าสุดอาจมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซะแล้ว หลังเพจดัง มนุษย์ตุ๊ด มีการเผยภาพของหนุ่มปริศนารายหนึ่ง ที่ไปร่วมลอยกระทงแบบสนิทสนมกับสาวแพทและน้องเรซซิ่ง บุตรชายออกมา พร้อมให้ข้อมูลว่าหนุ่มรายนี้ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงนายตำรวจซะด้วย งานนี้ทำเอาหลายคนเกิดอาการสงสัยว่าหนุ่มตำรวจคนนี้เป็นเพียงพี่เลี้ยงน้องเรซซิ่ง หรือเป็นหนุ่มรู้ใจคนใหม่ของแพท ณปภากันแน่ ล่าสุดทำเอาแฟนๆงงไปตามๆกัน เมื่ออยู่ๆสาวแพทก็โพสต์โสดอีกแล้วจ้า ทำเอาทางด้านเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็งงไปด้วย เรียกได้ว่างานนี้โดนแกล้งกันอีกแล้วจ้าแม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ